กลางไม่ได้เรื่อง
มาแล้วครับบอสผมมาแล้ว
อุ้ยมาโคตรไว
ใจสะดวก
พี่
ครับพี่ มาแล้วครับพี่
พี่หายใจสะดวกไหมพี่
นี่ไงพี่ไหนทนายพี่จะคุยกับบอสผมดิ
เดี๋ยวไปต่อดิเผื่อมีเรื่อง
ทนาย
ไอ้แบ็คไปซ่อมนาโนเร็ว
ยังไม่ว่างเลยครับ
พี่ก็คุยกับบอสผมเลยเนี่ยคุยเลย
ได้เพื่อน
คุยเลย
ครับ
เล่นอะไรไอ้หรอบอ อุ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวของหมดตัว เก็บก่อนนะ
สวัสดีครับพี่โอ้โหดูคึกคักกันจังเลยนะครับเนี่ย
มึงบอกมึง spoil พี่ตีไปเลยเธอซิงเกิล
อะไรวะให้คุยอะไรวะ
เอาไปเอาที่พี่ส่งข้อความหาผมมาพี่
ไม่มีไม่ได้คุยอะไร
ไม่ใช่พี่ตี
พี่พร้อมลั่นเลยเหรอพี่ชัก
วันเนี้ย
พร้อมลั่นไหม เห็นเขาเอามาให้ผมดูอยู่อะ
เอ้ยแล้วแชทกูหลุดได้ไงอ่ะ
ไอ้นายเอาลงทวิต
ก็มันส่งมาแบบนั้นเลย
ไอ้นายเอาลงทวิต
อะไรนะ
กลัวงอมีก็ดีวีเคตึงเกินตอนเนี้ยไม่กล้าเล่นแล้ว
ไม่ตึงหรอกครับพี่โอ้ผมมาขอโทษพี่บ๊อบบี้ด้วยซ้ำแต่เขาบอกว่า
แต่ปูนมันก็อยากให้เล่นว่ะถ้ามันเปลืองอ่ะเพราะว่าปูนมันเยอะ
เฮ้ยใครเปิดอะไร
เอา
ไอ้
ว่าไอ้ก๊อฟจ่ายไอ้ก๊อฟจ่ายอันเนี้ยไอ้ก๊อฟจ่ายชัวร์ไอ้ก๊อฟจ่ายชัวร์
ใครเลี้ยงเชียร์ที่หงอคงวะเมื่อกี้
เมื่อกี้ว่าไงนะพี่เมื่อกี้ว่าไงนะ
เราคือคนไทยติดขอบสนาม หน้าแลนเขียว
พี่ตีเมื่อกี้ว่าไง
อะไรนะ
เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไร
กูลืมแล้วมันเปิดอะไรขัดกูไม่รู้
หน้าแลนเขียวเฮ้ย
บอกว่า LK ตึงแล้ว ใช่
โคตรแซะจัดบอสโคตรแซะ
ไม่ได้แซะพูดจริงดึงแล้วตอนเนี้ยเห็น airdrop เมื่อกี้รู้เลยว่าแข็งขึ้นเยอะเลยเปลี่ยนคนเยอะแน่เลยเนี่ย
รีที่แล้วอะเอาสิงสารสัตว์ที่ไหนมาวะมันดูเลื่อนๆอะ
ใครอะ
ไม่รู้อะมัน รีแรกอะไม่มีปัญหาอะไรหรอกรีสองมันดูแบบเหมือนมีตัวชนอยู่อะไม่รู้มึงเอาใครมาเล่นอะมั่วจัดเลย
หรอวะ
แบบเลื่อนๆหน่อยนึงอะไม่รู้ใครอะ
ชื่ออะไรอะ
ไม่รู้มันก็มันขับชนอะ
วัยรุ่นสะกิดคนอะเคสผมจะรอดอะขับชนตำรวจเล่นอะ
ผมกำลังเบิกรถด้วย
ถามไอ้หวังดิถามไอ้หวังรู้เคสมันไอ้หวังเป็นคนอุ้ม ตำรวจลงแล้วอะ คนอุ้มหล่นขับไปชนตำรวจเล่น
เหตุการณ์เลยอ่ะใครไม่รู้เลื้อนอ่ะ
อดัมเปล่าอดัมเปล่า มันเป็นรุ่นน้องของเฮียหวังมัน เป็น
มันทำเหรออดัม
น้อง
พี่ตีโยนให้น้องเกินน้องอดัมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น
ไม่มันเป็นน้องรักของ เฮียปื๊ด ก็รู้จักอยู่มัน ก็คนดีคนนึง อาจจะผิดพลาดได้คลาดเคลื่อนได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ตั้งใจพี่
ไม่ใครอ่ะแช่ดำไหมวะหรือใครแล้วใครอ่ะไม่รู้ชื่อแล้วใครอ่ะ อะไรไปปามให้แล้วกันถ้ามีโอเวอร์เลยส่งมาให้ดูหน่อยได้ไหมอยากรู้เหมือนกัน ว่ามันเล่นน่าเกลียดจริงๆหรออยากเห็นเอามาดูหน่อย
มีหลายช็อตอยู่อะแต่ว่าแค่ไม่รู้ว่าใครแต่ปกติมึงไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยพวกมึงอะไม่ได้เล่นอย่างเงี้ย
กูรู้เอามาดูสิ แต่พูด โดนมันก็โดนทั้งสองฝั่งนะเว้ยเพื่อน ไม่เคยร้องเลยนะกู
โอ้โหเอาเยอะ
ไม่แค่จะบอกไว้ไม่แค่จะบอกไว้
ไม่มันมีเผลอบ้าง แต่ ว่าบางช็อตมัน
แต่ว่าถ้ามันหนักไปอ่ะเออเอามาดูสิถ้า
ไม่อันนี้ก็เตือนเฉยๆมันมันหนักอะเอาของไอ้ล้าก็ได้ไอ้ล้าของไอ้ล้า
หนักไป
เออล้าหนักจริง
อันนั้นน่ะน่าเกลียดเลย
ไม่มีรถให้บัมเลยครับพี่เต๋ ไม่มีตบให้ชนให้อะไรด้วย
ของกูก็วิ่งกลางถนนนะก็ไม่รู้ชนทำไมแล้วที่กูก็น่าจะโดนอยู่ดี
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวปั๊มปามให้
ไปเอาไอ้เลี้ยงตัวไหนเข้ามาไม่ได้ออกไปแล้วมั้ง
ออกหรือเปล่าพี่เต๋คนนั้นอ่ะ
ชื่ออะไรล่ะ
ก็ที่พี่ตีพูดเมื่อกี้นี้แหละ
เออไม่รู้ว่ะออกแล้วมั้งไม่รู้อ่ะ
จับผิดหรือเปล่า
ใช่มันก็
คนที่ชนคีราจำได้ปะใคร
ไม่รู้ไม่เห็นว่ะ
พี่เห็นคลิปยังอ่ะ พี่ตีพี่เห็นคลิปยัง
อืม
ไอ้ดำมันทำเหรอมันโกอยู่มันไม่น่าทำอะไรนะ
จะได้ รับรู้หน่อย
ส่งมาส่งมา เดี๋ยวไปนั่งดู
เร่งค้างบอกช่วงนี้รถเมืองซัมเมอร์แรงด้วยไงประเด็นอะ น่าจะคุมไม่อยู่เปล่า <laughs> รถน่าจะแรง
น่าใช่
ให้
เหยียบวืดเหยียบวืดเหยียบวืด
เธออุ้มหน่อยดิเอาขนมปังก่อน
แล้วรู้ข่าว ไดมอนด์เฮดยังเนี่ยกับโฮมรวมกันแล้วนะ
รวมไหมวะ แยกกันก็ดีดีอยู่ละ
ก็ จะได้มีคนขึ้นมาอีกไงแก๊งหนึ่งสนุกสนุก
พี่ดูได้ปะอันนั้นอะที่ผมส่งให้
ดูไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มอ่ะเนี่ย
กดเข้ามาพี่ กดเข้ามาอย่างพี่
ให้ดูตอนนี้เลยเหรอ
ไม่พี่ก็ดูแค่ของพี่ก็พอแล้ว แบบจะได้เข้าใจภาพที่แบบ บอสเขาถามไง
กดแล้ว
เขาบอก
มันดูไม่ได้
แป๊บนึงพี่กำลังกดรับ พี่กดเข้ามายังกดเข้ากลุ่มยัง กดเข้ากลุ่มมาก่อนดี
ไปเปลี่ยนฮูดกัน
กดเข้าแล้วบอกนะพี่
เข้าแล้วนะก็กูอยู่ในกลุ่มเนี่ยแหละ แต่ไม่เห็นอะ
เดี๋ยวน่าจะดูได้แล้วมั้งพี่ใช่ไหม
อ่ะเห็นละ
พี่กดไปตรงสื่ออะแล้วไปดูตรงวิดีโออะมันจะน่าจะมีอยู่ต้องไปเลื่อนอะ
อ่ะเห็นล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 ะ
มันจะมีสองช็อตของคีระกับของพี่ชักอะ
มีของกูด้วยแต่กูไม่ได้โก
อ่ะเห็นละ
ของพี่ก็มี
ของกูนี่แปลกจริงไม่รู้จะชนทำไมกูก็น่าจะโดนอยู่แล้วมันจะชนทำไมก็ไม่รู้
เดี๋ยวมันปามให้ถ้ามีอีกรอบก็ตามกฎประเทศเลยก็ได้
มันหลายคนมากหรือคนคนเดียวทำวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะกูยังไม่รู้เลยว่าใคร
ของคีระก็ หนักจริงอะ ของคีระวิดีโอที่3เลยอะ
ก็นั่นแหละถ้าเล่นรอบหน้าก็นั่นแหละช่วยๆกันปาม
เนื้อหาวันนี้ดีกว่าที่พี่มาคุยกับผมอะ
อ๋อ
บอกบอสชักสิ
ชักครับเพื่อนไว้ชีวิต MKK ด้วยครับ รู้แล้วครับว่ายานแม่กำลังจะลงมาเล่นด้วยจริงๆอ่ะตอนนี้พอแล้วไม่เอาแล้วครับ ขอโทษจริงๆครับ จากใจครับ
แค่เนี้ย
ครับพี่ แค่นี้แหละครับ
ก็ตลอดเลยมึงวะ
ขยายความให้ครับฝากตอนเลยทำไมวะ
มึงไม่อยากเล่นมึงก็ให้น้องๆมึงก้มต่อไปแค่นั้นแหละ
ครับพี่
อืม
ไม่อยากเล่นแล้วเหรอพี่ตี
อะอะไร
อะไรจุ้ง
ไม่อยากครับพี่ไม่อยากครับ
ผมพาหมามาด้วยนี่หว่า
ฮะ
ยุ่งลงไหม
ผมต้องขอโทษ LK ด้วยครับพอแล้วไม่เอาแล้วครับขอโทษจากใจจริงครับ ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับ
ล้อหลอกเฮียรู้ละ ขับกิ๊ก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 อะ ชอบใจอะ
ไอเอาจริงๆนะไอเรื่องชนอ่ะเดี๋ยวปาล์มให้ ส่วนเรื่องด่ากันก็เป็นเรื่องของเด็กอ่ะ ไม่ค่อยอยากยุ่งเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วย แค่ จะบอกว่า บางครั้งก็พยายามห้ามแล้วแล้วสุดความสามารถแล้ว ก็รู้ว่าเกมมันเป็นแบบนี้ก็ต้องปล่อยไปตามนั้น มันไม่มีใครยอมใครอ่ะ ไอเรื่องการด่ากันนะ ถ้าวันที่เล่นกันวันหน้าใช่ไหม เอาไอ้นี่เข้ามาครอบก็ดีนะ ไอ้กฎโซเชียลอ่ะ จะได้ระวังคำพูดกันด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ปัญหาหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ ว่าถ้ามีก็คงแบบก็ถือว่าเตือนกันแล้วอะไรแล้วทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยเอาแค่ในเกมก็ได้อะไรเงี้ย ถ้ามีก็คงไม่ แบบไม่ต้องพูดกันแล้วเพราะว่าเราคุยกันแล้วตกลงกันแล้วอะไรเงี้ย
โดเนทดังเนาะ
โดเนทดังเลยพี่
กี่บาทเมื่อกี้
เงิน story เปิดลำโพงเล่น
ช็อตนี้ต้องฟังก่อน donate ว่าอะไรฟังก่อน
มีไหมไม่มี
ด่าเรื่องในเมืองพอทนด่าข้างนอกพอเลยขอบคุณ50 บาทด้วยครับ
อ๋อนึกว่าเวแบบเปิดไปเลยครับพี่ตีอย่าไปกวนมันนึกว่าเวนะ
ครับช่วงนี้ก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม เขาว่า เต็มที่กันทุกคนนั่นแหละ ถ้าเห็นพวกนายมีไฟเราก็ดีใจ ถ้าเราไม่เป็นไม้ขีดให้นายใครจะเป็นไม้ขีดให้เรา
มาแลนยัง
อะไรนะ
มาแลนหรือยัง
กำลังไปกำลังไป ครับครับครับ
ไม่มันอยู่ริม
นะครับพี่ชักผมรู้เท่าไม่ถึงการครับพี่ผมขอโทษครับพี่ พอแล้วไม่เอาแล้วครับพี่ชัก ผมไปแล้วนะครับพี่
เออ
เดี๋ยวผมปามให้นะครับเรื่องชน
แล้วเปิดลำโพงเล่นด้วยนะ
เฮียนำเฮียนำ
ฮะ
มารถ
เอสได้พัก เย้
เล่นดีโจ
ดับเบิลเฮดดับเบิลเฮดเอาดับเบิลเฮดต่อดิไปหาเรื่องมาดิ
จริงนะเอานะ
ไปหาเรื่องมาดิไปหาเรื่องมาดิคุยไม่เก่าแต่เอาบอกมา
ไปกูไป
ลั่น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 
กูไม่สนจริงด้วยกูไปถึงหน้าบ้านอ่ะ
หาเรื่องดับเบิลเฮดให้ล้านหนึ่ง
บอสครับมันด่าเราครับ
เอาดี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 
ครับบอสผมครับบอสผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมไอ้นายขึ้นรถเพื่อนปาร์ตี้บรรสุก
เฮ้ยมึงจะทำกันจริงๆเหรอวะ
แบ็คอย่าเลยแบ็ค
พี่แบงค์รถว่างไหมครับพี่ชายคนหล่อ
ไปกันนะพี่
แล้วรถเราไปไหนวะ
เหมื่อแป๊บเดียวเอง
รถใครเนี่ยคันเนี้ยกูไม่รู้เหมือนกัน มันก็เปิดอยู่นะเนี่ย
รถว่างเรื่องครับขอตีรถไปนำครับ
เฮ้ยใครมีประเด็นกับน้องอดัมมาไปคุยกับน้องมันหน่อยไปน้องมันเก็บกดอะไรหรือเปล่า
ได้ครับบอสเดี๋ยวผมจะสั่งสอนมันเองครับพอมันกลับที่แล้วอ่ะมันจะรู้ว่าแก๊งมันไม่ไหว
รถล็อกรถล็อก
คำถามโคตรน่าถามมาได้ไงน้องมันเก็บกดอะไรหรือเปล่า
รถล็อกรถล็อก
ไปสอนจุดยืนน้องเขาหน่อยดิ
พี่บอกแล้วนะทำความรู้จักคนในแก๊ง
รู้แล้วครับ
2 วันกลับมาเป็นคนออกแก๊งนะ
พี่บาวไปด้วยดิ
เวลาเรียกคนเนี้ยพี่นะเขาเป็นผู้หญิง
เข้าแก๊งใหม่ครับบอส
พี่บ๊อบเปล่าอะไรพี่บ๊อบ
บอสสวัสดีครับ
อย่าไปอันนี้เขาว่างๆเขาชอบมืออ่ะบางทีเขาอยู่เลี้ยงลูกอ่ะ
ชื่อเปอร์ครับ
ที่บ้านพอดีเลยครับผม
ผมกระเป๋า21
จริงเขาอยู่
เปอร์
ลูกแล้ว
21
เท่าไหร่6 ล้าน
6 ล้าน ต่อ21ไม่จะให้พี่บ๊อบ
กูเห็นอะไรลงรถ
ไอ้คนไหนที่เข้าแก๊งเรามาแล้วทำให้อเล็กงอมวะ
ไอ้สองคนนี้แหละ
อ้าวมึงเองเหรอ
ไอ้หนวกไอ้ใบไอ้
คนบอลสองคนเป็นแฝดกันเป็นแฝดกัน
สัตว์เอามันออกไป
บ้านมัน
บอส
ใช่อย่างนี้เลยเหรอพอส
โอเคโอเค
มันเห็นบ้านมันเห็น
สวยผมชอบจังเลยอารมณ์แบบนี้
ไอเทลมึงไม่จัดการวะเนี่ยไอ้เหี้ยเด็กใหม่พาทำอเล็กงอมเนี่ยเด็กใหม่แก๊งเราเนี่ย
หลานอเล็กอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นผมมารับยีราฟอยู่เนี่ย
ไปไหนนะขออีกรอบนึง
ไอตัวนี้หายเลยอะหายเลยมึง
เป็นหลาน
ไปเทเลอร์
ไปดิ